รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เป็นคนขับรถสองแถว ผู้โดยสารก็ไม่รู้ว่าหายหัวไปไหนกันหมดนี่ เศรษฐกิจก็ไม่ดี ทำงานหาเช้ากินค่ำอย่างนี้แหละนะเดี๋ยวนี้รวยกันหมดแล้วไงคนน่ะซื้อรถขับกันหมดแล้ว ไม่มานั่งแล้วรถโดยสารน่ะ แย่จริงเลย อ้าว เมียโทรมาแล้ว
ไอ้ไหม
เมียจ๋าว่ายังไงจ๊ะ
ไม่ต้องมาจ๋าเจ๋อเลยเมื่อไหร่จะกลับ
นี่แหละอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็กลับแล้ว
ก็ได้รีบกลับมานะแต่ฉันฝากซื้อของหน่อยได้ไหมเล่า
เอาอะไรอ่ะจะเอาอะไรอ่ะ
อยากกินผัดไทยอ่ะ
อ๋อผัดไทยได้สิ
แต่ว่าบอกแม่ค้าหน่อยนะผัดไทยฉันนะฉันไม่เอาผัก
ว่า อ่า
ไม่เอาเนื้อสัตว์
อ่า
ไม่เอาเต้าหู้
อ่า
ไม่เอากุ้งไม่เอาถั่วบด
อ้าว แล้วจะกินยังไงอ่ะ
จะกินเส้นผัดกระซอส
ได้ ได้เดี๋ยวซื้อเข้าไปให้ นะ
เอ้ยแล้วแถวนั้นมันมีร้านราดหน้าไหม
มีสิผ่านอยู่จะผ่านอยู่เนี่ย
ฝากซื้อราดหน้าด้วย
ได้
แต่บอกแม่ค้านะราดหน้าฉันเนี่ยไม่เอาเส้นไม่เอาผัก
ว่า อ่า อ่า
ไม่เอาเนื้อสัตว์
อ่า แล้วจะกินยังไงอ่ะ
กูจะซดน้ำ
อะไรวะเนี่ยฮะ ได้เดี๋ยวซื้อ
ไอ้ขากลับเนี่ยลองดูป้ายนะถ้ามีป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเนี่ย ตลอดไม่ตบมุกกับเมียหน่อยเหรอ ถ้ามี
เมื่อกี้เล่นมุกเหรอจ๊ะ
เล่นมุกจะผัวจ๋า
เจ้าอะไรอะเจ้าอะไรอะเจ้าอะไร
อยากได้ผลไม้
ผ่านอยู่เอาอะไรอะ
ฉันเอาแก้วมังกือ
มังกร
เอาแก้วมังกรโลนึงแต่บอกแม่ค้านะของฉันไม่เอาเม็ด
ได้ มีแค่มังกรอย่างเดียวเหรอ
มีเงาะไหมเงาะ
มีเงาะก็มีสิร้านผลไม้ต้องมีสิ
ฝากซื้อเงาะด้วยแต่บอกแม่ค้านะฉันไม่เอาขน
ฮะ เงาะอะไรวะไม่มีขนน่ะ
เอาเงาะกระป๋องไง
ได้เดี๋ยวซื้อเข้าไปให้นะ
แค่นี้นะแล้วรีบกลับบ้านด้วย
จ้าจุ๊บจุ๊บจ้าโอ้ยเมียเนาะเมียสั่งสั่งสั่งอยู่ได้นี่ เป็นเมียนะไม่ใช่แม่จะมาสั่งทำไมเนี่ย
มึงด่ากูเหรอ
อ้าว วางหูไปแล้ว
อ๋อขอโทษ
อ่านบ้างบทอ่านบทบ้าง
<laughs> ฉันน่ะอ่านบทแต่ว่าวันนี้ปิดยอดปีเสียขอโทษที
เฮ้ยคนวันนี้ทำไมมันเงียบเหงาจังเลยวะเนี่ยฮะ
อ้าวนี่ครับ
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
เดินขึ้นบันไดรถไงครับผม
โอ้บันไดกูมีอยู่3ขั้นมึง9เป็น8 9กันแล้ว อันนี้ไอ้หมอบ
หมอบครับเดี๋ยวมันโดนที่โหนครับเดี๋ยวมันโดนที่โหนครับ
อ๋อ ว่ายังไง
รถคันนี้ไปไหนครับ
อ๋อรถคันนี้มันก็วิ่งตามทางแหละว่าแต่มึงจะไปไหนอ่ะ
ผมจะไปอำเภอป่าซางนะครับไปไหมครับ
ป่าซางโอ้ยไปสิพอดีเลยเนี่ยเพิ่งเนี่ยรายแรกเลยเนี่ยลูกค้าเพิ่งมาเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ จริงเหรอครับ ครับผมครับเชิญครับเชิญ ร้อนร้อนร้อน พี่ครับ
ฮะ
พี่จะออกเมื่อไหร่ครับ
จะออกทำไมที่เนี่ยเขาดีอยู่แล้วเนี่ยพักหลังๆเนี่ยได้มาบ่อยนะเนี่ย คนกำลังจำหน้าได้นี่จะ ออกไม่ได้หรอกไม่ออกจะอยู่นี่แหละ
ผมหมายถึงออกรถนะครับพี่ครับ
ฮะ
หมายถึงออกรถนะครับ
ออกรถ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวออกแล้วเนี่ยจะออกแล้วเนี่ย
อ๋อ
นั่งเลยนะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนลุกรอเดี๋ยวลุกจอด
อ้าวยายโบกรถเขาโบกข้างหน้าไม่ใช่โบกข้างหลัง
เอา โอ้ยหยุดก่อนลุกจอดลุกจอด
กูขับรถยังไงให้คนแก่เดินแซงมาเนี่ย
อ้าว
ฮะ
แล้วกูเดินมายังไงแซงรถไว้เนี่ย
มาเร็วเร็วขึ้นมา โอ้โหบันได3ขั้นยายคิดในเลยยาย ยายคิดในเลยครับคิดในเลยครับ คิดในเลยครับคิดในเลยครับ คิดอีกครับคิดในเลยครับ คิดในอีกยายคิดในอีก
เฮ้ย ชิดขนาดนี้ไม่สิงผมเลยล่ะ
อ้าวก็ไอ้ทิศมันบอกให้ชิดในอะลูก
นี่ผู้โดยสารมีแค่2คนจะชิดไปนั่งบนหัวแกได้ไงเนี่ยฮะ
พี่ผมเนี่ยหยอกเล่นกับผู้โดยสารนี่ทุกคนนั่นแหละนะมันเคยชิน
ครับครับครับ
ออกแล้วนะ
ครับผม ยายครับ
อะไรลูก
ยายจะไปไหนอะครับ
อ๋อยายจะไปข้างหน้านั่นเนี่ย
ที่ผมถามเนี่ยผมหมายความว่ายายจะลงตรงไหน
อ้าวยายก็ลงกระไดข้างหลังเนี่ยสิ
ยายมาใครอะครับ
โอ้ยายก็มากันหมดบ้านนะลูกเอ้ย
มากันหมดบ้านที่ไหนเห็นมาคนเดียวเนี่ย
ก็ทั้งบ้านเหลือยายคนเดียว ถามศอกถามแสกยายยังอารมณ์ไม่ดีอยู่ลูกเครียดลูกเป็นเครียด
ไปเครียดเรื่องอะไรล่ะครับคุณยาย
เอาก็เครียดเรื่องลูกก็สิ
ไปเครียดทำไมแล้ว
ก็ยายมีลูกอยู่สองคน
อืม
อีกคนก็จะให้อยู่ระยองอีกคนก็จะให้อยู่เชียงใหม่
คุณยายนี่มีบุญนะลูกแย่งกันเลี้ยงเลยนะ
แย่งกันเลี้ยงอะไรแล้วไอ้คนอยู่ระยองก็จะให้อยู่เชียงใหม่ไอ้คนอยู่เชียงใหม่ก็ไล่ให้ไปอยู่ระยอง
ควรจะพิจารณาตัวเองนะยายนะ
แล้วนี่เอ็งจะไปไหนเนี่ยไอ้หนุ่ม
อ๋อผมจะไปป่าซางครับไปรับตำแหน่งปลัดคนใหม่ครับคุณยาย
โอ้
อ้ายจอดค่ะจอด โอ้ยจอดจอดจอด โอ้ยท้องค่ะท้องแล้วก็อารมณ์ดี
ไม่ครับ
<laughs>
เดี๋ยว
อะไรคะ
นี่คุณเดินผ่ากลางรถมาเลยเนี่ย นี่คุณเล่นคุณไม่ดูเลยว่าใครขึ้นนี่คุณอยู่ข้างฉากคุณดูมั้งไหมเนี่ย
ต้องทำยังไงล่ะคะ
มันทำให้มันเหมือนจริงหน่อยสิอยู่หน้ารถเนี่ยเดินมาก็ต้องเดินข้ามมาเนี่ยเห็นไหม หลังรถอยู่นี่
โอ้โห
เวลาขึ้นมาก็เนี่ย
อ๋อ
อย่างนี้
ไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ โอ้ย
มันสมจริงสมจังหน่อยสิ โอ้โหลื่นรถด้วยคนท้อง
โอ้โห ท้องด้วย
ขออนุญาตก้าวสามขั้นพอนะคะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวแท้งค่ะ
อย่ามาแทงบนรถนะดิ พี่คิดในเลยครับคิดในเลยครับ คิดในอีกครับคิดในอีกครับ คิดเข้ามาอีกพี่คิดเข้ามาอีก
โอ้ย กูแก่แล้วนะมึงจะคิดอะไรนักหนาเนี่ย
อ้าวก็รู้ตัวแกทำไมไม่รีบตายไปซะล่ะ
โอ้ยอีนี่ไม่รู้จักหัวงอกหัวดำนรกจะกินกระบาลมึง
ยายแกจู่ๆมาใช้ให้ลงนรกแล้วตบปากเตะ
มึงเอาสิ ตบสิตบกูสิ ปากดีจังมึงอยากเสียโฉมมึงก็เอาสิ
ยายครับ
กูจะกรีดหน้าซะนี่
ยายครับยายครับ
มึงไงกูต้องจะเอาด้วย
ไม่ครับยายครับผมจะบอกว่าให้ยายใจเย็นๆครับคุณยายครับ เขาท้องอยู่ครับคุณยาย
เล่นก็ใครไม่เล่นเล่นก็แก่ช่างกล
ใจเย็นครับคุณยายใจเย็นครับใจเย็นก่อนครับ
อย่าไปเรื่องกันบนรถนะครับ
ปกติเห็นแต่คนแก่พกหมากพกพลู นี่คนแก่บ้าอะไรพกมีคัตเตอร์
นี่เองเป็นอะไรเนี่ย
เป็นหูดมั้ง
โอ้โห หูดบ้าอะไรใหญ่อย่างกับหัวปลวก
ฉันท้องมีเด็กอยู่ในท้องค่ะ
มีเด็กอยู่ในท้อง
จ้า
ไปนั่งอีท่าอะไรให้เด็กมันวิ่งเข้าไปแล้วลูก
นั่งซักผ้ามั้ง
ดีมันไม่ฟ้ากระมังเข้าไปด้วย
ฉันประชดรู้จักไหมประชดอ่ะ
ประชดนี่มันปลาน้ำเค็มหรือน้ำจืดวะ
ที่ฉันท้องเนี่ยผัวฉันทำฉันท้อง
โอ้กี่คนแล้วล่ะ
อ๋อ ท้องสาวจ้าคนแรก
ไอ้ที่ถามเนี่ยผัวเองอะกี่คนแล้ว
อย่าทะเลาะกันนะครับอย่าทะเลาะกันครับ
อ๋อ อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ
เด็กดิ้นนี่เด็กดิ้นเหรอครับ
เด็กดิ้นเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
นี่คุณเป็นอะไรไหม
ช่วยด้วยค่ะโอ้ย
คุณยายครับช่วยเขาหน่อยครับ
ใช่
ช่วยเขาหน่อยครับคุณยายครับ
ปวดท้องมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่เรื่อง
โซเฟอร์จะคลอดลูกครับเขาจะคลอดลูกจะคลอดลูกมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
โอ้ย
คุณดูก่อน
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับโอ้โห
โอ้ยโรงพยาบาลอยู่อีกไกลไหมคะเนี่ย
โรงพยาบาลหรือประมาณ2ป้ายก็ถึงแล้วครับ
อ๋อเขายังชั่วหน่อยแล้วอีก2ป้ายเนี่ยอีกกี่กิโลคะ
ป้ายแล้วประมาณ200กิโลครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
อะไรอ่ะ
พี่เป็นใครคะเนี่ย
เป็นโซเฟอร์
เป็นโซเฟอร์
ใช่
แล้วพี่มาอยู่ตรงนี้ใครขับล่ะคะ
เอ้าไปแล้วไปแล้วกูเฮ้ยเอ้า ที่ไหนล่ะครับที่ไหนล่ะครับ
คิดไหนลูกคิดไหนคิดไหนเลย
ที่ไหน
คิดไหนอีกคิดไหนอีกลูก คิดไหนคิดไหนลูก
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยยายไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นน่ะดิ
คิดไหนคิดไหน
คุณไปขับทำไมรถผมไปขับทำไมโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว มึงนั่งแล้วมึงจะโหนทำไม
เดี๋ยวมันบินไงโหนอยู่
อ๋อ
เฮ้ยอีหนู
จ๊ะ
ยายว่าเองยังไม่คลอดหรอกลูก เด็กมันกลับหัวเฉยๆ
หรอ
เออ เองลงไปยืนที่เด็กมันจะได้กลับหัวถนัดถนัดหน่อย
อ้าว
ไปลูกไป
ยาย
ทำไม
คนท้องคนไส้จะให้ไปยืนได้ยังไงบ้าหรือเปล่า
มึงจะยืนไหม
โอ้เย็นสบายดีจัง
ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากมีเงินล้านใครอยากสุขสำราญ ใครอยากคลายเครียดที่มีอยู่ ใครอยากดูมุกคำจำอวดโชว์ลีลา ก็เปิดทีวีขึ้นมา เตรียมเสียงหาหน้าจอ
เสียงหัวเราะที่ได้ยินทำให้ฉันเพลิดเพลินอารมณ์เพลิดเพลินไปกับยิ้มหวานหวานสาระทั้งนั้นที่มอบให้เธอ
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลาย เครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
สนับสนุนโดย แป้งเด็กน่ารักคิส หอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
ไอ้ทิศ ไอ้ทิศ มึงไปยืมเพื่อนมาหน่อยไปยายจะเอนหลัง อดนอนเมื่อคืน
ถึงว่าลูกไม่เลี้ยงแก
รถเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
รถเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้ว
รถเข้าทางตรง รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน
เฮ้ย
ครับ
รถลงสะพานแล้ว
เอ้ามันลงแค่ล้อหน้าล้อหลังมันยังไม่ลงเนี่ย
นี่รถบ้านป้ากับยาวเป็นวาน่ะ
รถบ้านป้าแกสั้นแค่คืบเดียวไงล่ะ
มอไซค์วิ่งตัดหน้าเบรก ฝูงหมาตัดหน้าเบรก รถเข้าทางลูกรัง
หนูอีหนู โอ้โหเอ็งทั้งท้องทั้งไส้ยืนลำบากแย่มาเอ็งมานั่งมาเดี๋ยวยายยืนเอง ลูกไป
ดีเลยยาย
หวานกูแน่ ไอ้ทิศ รถวิ่งไปข้างหน้าเอ็งหินหลัง ประเดี๋ยวก็เมาหัวตายหันมาทางนี้ เฮ้ย คนขับ
ฮะ
วิ่งมา4 กิโลมึงไม่มีไรตัดหน้ามึงเลยเหรอ
มันจะมีอะไรตัดหน้าได้ไงยายผมวิ่งทางมอเตอร์เวย์
มึงขึ้นมาทำไม
อ้าวก็ขึ้นมาแล้วทำไงอ่ะ
มึงหาอะไรตัดหน้าให้กูหน่อยเว้ย
หาอะไรตัดหน้าเหรอ
เออ
อ๋อได้ มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเบรก สิบล้อตัดหน้าเบรก
เอา มึงถอยไปจะตกกระไดตายอยู่แล้วน่ะ รถเบรกเนี่ยเองไม่กระแทกเข้ามาละลูก
ผมเกรงใจคุณยายนะครับ
โอ้ยเรื่องอย่างนี้ใครเขาเกรงใจกันแล้ว เฮ้ย ไอ้ทิศ
อะไรอีกล่ะยาย
ยายให้200มึงดิ่งเข้าทางลูกหลังให้ยายหน่อยเว้ย
จะไปยังไงล่ะยายมันไปไม่ได้รถผมมันสภาพไม่ค่อยดี
เพิ่มไปหน่อยเฮ้ยช่วยยายหน่อย
ไม่ไปอ่ะมันขึ้นมาทางนี่แล้วมอเตอร์เวย์แล้วมันจะลงได้ยังไงอ่ะ
อีหนู มึงทั้งท้องทั้งไส้มึงมายืนที่ มันไม่มีอะไรเล้าใจยายเลยว่ะ
อ้าว
ไอ้ไม้
ว่ายังไงล่ะเมียจ๋า
ไหนบอกแป๊บเดียวไงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็กำลังวิ่งอยู่ทางมอเตอร์เวย์เนี่ย
โอ้โห นี่รีบซื้อของมาฝากฉันสั่งของเพิ่มหน่อย
เอาอะไรอ่ะ
เอากีวี
ผลไม้เหรอ
ที่ขายรองเท้า
เนี่ย
ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากมีเงินล้าน
ใครอยากสุขสำราญ ใครอยากคลายเครียดที่มีอยู่ใครอยากดูมุกคำจำอวดโชว์ลีลา
ก็เปิดทีวีขึ้นมา เตรียมเสียงหาหน้าจอ
เสียงหัวเราะที่ได้ยินทำให้ฉันเพลิดเพลินอารมณ์เพลิดเพลินไปกับยิ้มหวานหวานสาระทั้งนั้นที่มอบให้เธอ
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่าย คลายเครียดอยากพักสมองลองเข้ามาดู
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
เออซื้อมาฝาก
ไม่ แต่ตอนนี้คนเต็มรถเลยนะยังส่งผู้โดยสารไม่ถึงที่เลยเนี่ย
โอ้โหนี่ไม่ต้องมาเถียงเลยวุ่นวายเนี่ยบอกแล้วขับสองแถวไม่เจริญไปหาอาจารย์หนูไปให้สัก5 แถวไปเลย
มัน
นี่
อะไรอ่ะ
แล้วตอนนี้ฉันต้องใช้เดี๋ยวนี้ด้วยฉันจะซักผ้าผงซักฟอกหมด
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวให้ไปส่งผู้โดยสารก่อนได้ไหมมันไปไม่ได้คนเต็มรถเลย
ไม่ได้ฉันจะเอาเดี๋ยวนี้ตอนนี้
โอ้ทำไมไม่ทันจะทำยังไงอ่ะ
เอาไม่ทันทำยังไงล่ะแกก็กระโดดลงไปซื้อมาเลยและอีกอย่างนะถ้าฉันไม่ได้เดี๋ยวนี้นะฉันให้แก นอนนอกห้องแล้วไม่ต้องจิ้มจุกกับฉันเลย1
อ้าว
เดือน
เฮ้ยโอ้ยไม่ได้จิ้มจุ่มเลยเหรอ เอาวะเพื่อจิ้มจุ่มตายเป็นตายเว้ย
อ้าวเฮ้ยเอ้าเฮ้ยโชเฟอร์
เฮ้ย เจ้าบ้า
คนขั บไปแล้วลูก
กรรมกร โอ้ยไม่ใช่เบรดตกปลาได้ไงล่ะป้า ไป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 ดูทางดูทาง เกียร์ฝั่งนี้เกียร์ฝั่งนี้
ทำไมมันเงียบจังเลยไม่มีลูกค้าเลยอะเฮีย
อ่ะ
เฮีย
เออ
ไอเฮีย
มันหล่าว่าไงวะ
ใครด่า
เมื่อกี้เนี่ย
เรียกเฮียแหละ
เมื่อกี้บอกไอ้เฮีย
ก็ไอเฮียไอพี่ชายเนี่ย
อ๋อไม่ได้ด่าสักเลื้อยคังนะ
ใครจะด่าล่ะ
เรียกว่าทำไมฮะหมวย
เฮีย
โอ้ ไล่ยิงแล้วว่าหูไม่ไรตึง
<laughs> นี่ไม่ค่อยมีลูกค้าวันนี้เราปิดร้านเร็วหน่อยไหมหมวยอยากไปตลาดวันนี้เขามีคณะลิชายรักชายมา
อะไรวะลิชายรักชาย
ลิเก
งิ้วตัวเมียจะร้องอ้ายถ้างิ้วตัวผู้จะร้องวากตะลุงตุ้งแช่
เออ
นี่อะไรมาตั้ง2,000นะมันทำไม
อ้าว
ก็ค่าคุ้มครอง
จะบ้าเหรอ20
เอาจะ
น้องหมวย นมปั่นพี่น่ะไม่ชอบแต่พี่ชอบปั่นนม
เอ๊ะ